ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับค่ำคืน Monday Night วันนี้ครับทางด้านจิ้งจอกสยามครับอย่างเลสเตอร์ซิตี้เองครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนครับของทางด้านไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นทีมน้องใหม่แต่หน้าเดิมครับมีโอกาสได้เลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ในฐานะแชมป์ครับของแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนั่นเองครับวันนี้จะเปิด King Power Stadium ต้อนรับการมาเยือนครับผู้มาเยือนอย่างทางด้านของสเปอร์นั่นเองสภาพความพร้อมของสองทีมก่อนลงเตะจะเป็นยังไงไปเริ่มกันที่เจ้าบ้านวันนี้อย่างทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้กันก่อนเลยครับ สตีฟคูเปอร์ครับวันนี้ครับที่มีโอกาสได้มาคุมทีมแทนครับกุนซือหน้าใหม่ชาวเวลครับก็มาคุมทีมเลสเตอร์ซิตี้ครับแทนทางด้านของเอนโซมาเรสกาซึ่งเอนโซมาเรสกาเองก็ย้ายไปคุมครับทางด้านของเชลซีเป็นที่เรียบร้อยแล้วภายใต้การนำทีมของสตีฟคูเปอร์สามเกมหลังสุดของเลสเตอร์ซิตี้ในเกมกระชับมิตรที่ผ่านมาถือว่าย่ำแย่เสียเหลือเกินครับแพ้ติดต่อกันมาถึงสามเกมแล้วครับแล้ววันนี้ปัญหาหลักๆแล้วมีผลกระทบกับทีมอย่างแน่นอนก็ขาดครับทางด้านตัวเก่งตัวเก๋าไปถึงสองตำแหน่งเลยไม่ว่าจะเป็นทางด้านของแบ็กซันดาก้ารวมไปถึงแนวรุกตัวเก๋ามากประสบการณ์อย่างด้านของเจมี่วาร์ดี้ครับแต่ว่าผู้เล่นคนอื่นๆครับก็ยังถือว่าพร้อมหน้าพร้อมตาแต่มีผลกระทบอย่างแน่นอนครับ มาดูทางด้านสเปอร์กันบ้างครับภายใต้การนำทีมของโค้ชอันเก้ครับก็ต้องบอกว่าสองเกมหลังสุดในเกมกระชับมิตรผลงานก็ไม่สู้ดีสักเท่าไหร่ครับก็พลาดท่าแพ้กับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิคไปทั้งสองนัดเลยครับวันนี้สภาพความพร้อมของทีมก็มีปัญหานิดหน่อยครับทางด้านตัวเก่งครับอย่างด้านของอิฟมิซูมาเองก็มีปัญหาส่วนตัวกับทีมโดนแบนไปหนึ่งนัดครับส่วนตัวเก่งครับแนวรุกตัวเก๋าทีมชาติบราซิลครับอย่างด้านของริชาริซอนก็มีอาการบาดเจ็บยังไม่พร้อมลงสนามแต่ด้วยทีมครับของทางด้านสเปอร์เองเป็นทีมที่มีขนาดใหญ่ผู้เล่นทดแทนไม่น่าจะมีปัญหาครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของโซเรนกี้ครับแนวรุกตัวใหม่ที่เพิ่งย้ายมาจากทางด้านของบอสมัตเองก็พร้อมอยู่แล้วส่วนตัวเก่งตัวเก่าครับแนวรุกมากประสบการณ์อย่างด้านของซอนฮึงมินก็พร้อมเช่นเดียวกันครับวันนี้ครับทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ในเรื่องของขุมกำลังเองดูเป็นรองครับทางด้านของสเปอร์อยู่แล้ววันนี้ครับคาดว่าเลสเตอร์ซิตี้จะตัดทัพครับลงในระบบ สี่ สาม สาม ส่วนทีมเยือนอย่างทางด้านของสเปอร์เองครับจะจัดทัพลงในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นั่นเองครับภาพรวมต่างๆแล้ววันนี้ปฏิเสธไม่ได้จริงๆครับถึงสเปอร์เองจะบุกมาเล่นเกมเยือนแต่ว่าความพร้อมของทีมรวมไปถึงขุมกำลังครับและกระแสภายในวันนี้เองสเปอร์มีความน่าสนใจมากกว่าเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้สเปอร์น่าจะบุกมาเก็บสามคะแนนได้ครับถ้าใครที่มองในเรื่องของการลงทุนให้เลือกมองไปที่สเปอร์ได้เลยครับ